มีตังเหนื่อยไหม เหนื่อยมากไหม เหนื่อยมากไหมครับ เหนื่อยมากไหม ไหนตอบสิ แหมพอแม่ลงวิดีโอถึงไม่พูดแล้ว เมื่อกี้พูดมากบ่นด้วย หืม อ๋อมา อ๋อเหนื่อยไหม เหนื่อยไม่เหนื่อย ไม่มีงานทำนี่มันเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมวันวันกินแล้วนอนนี่มันเหนื่อยไหมลูก หืม ไหนตอบสิ เหนื่อยมากไหม เหนื่อยมากไหม หืม หืม เหนื่อยมากไม่มากไหนตอบดิ นี่เอาพูดให้ เอฟ ซี ฟังหน่อย ที่แบบนี้แล้วไม่พูดหรอกเมื่อกี้แล้วบ่น ใช่ไหม หืมหืมหืม ไหนบ่นหน่อยเอาบ่นให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยเอาฟ้อง เอฟ ซี หน่อย ว่าแม่ให้น้องทำอะไรบ้างวันวันหนึ่งให้กินและนอน หืมได้ประโยชน์อะไรได้ไหมไม่ได้ ใช่ไหม หืม ใช่ไม่ใช่มีตัง นี่อ้วนแล้วนะเนี่ย หืม หืมแมวเก้าชีวิตจริงทุกคนตัวเนี้ย หืมหืมหืม เออ ใช่ไหม แล้วพูดมากด้วยนะทุกคนเนี่ยแต่เวลาลงกล้องนะเงียบเลย อ่าเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมองกล้องแล้วคุย คุยด้วยที่เมื่อกี้แล้วพูดมาก หืมหืม หืม หืมน้ำไม่ตัง ทุกคนดูมีตังเออเอาปิดเอออย่ามาแม่มาถ่ายทำไมอ่ะน้องอาย รู้เรื่องเลยแม่เนี่ย เออ น้องอายใช่ไหม เออ แม่นี่ไม่รู้เรื่อง เออรำคาญนะแม่นะ ใช่ไหม มาถ่ายน้องได้ไงอ่ะกุ๊กกูอ่ะให้เขาเห็นได้ไงอ่ะ น้องอายนะ ดูตัวเบลเลอร์เลยทุกคนหลังจากฟื้นไข้ขึ้นมา อืมมาเนี่ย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 ไปโดนกัดมาอย่างอีแผลนึงยังไม่หายทุกคนแผลนู้นหายแล้ว ซ่า ไม่เจียมเนี่ยไม่เจียมตัวเนี่ยซ่ามาก หืม แม่แอบหนีเที่ยวบ่อยด้วยไม่ยอมนอนกรงบางทีอะ ดื้อใช่ไหม หืม อืม ใช่ไหมอืมทุกคนดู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  เนี่ยเนี่ยไปไหน ไปไหน เออ รักน้องนะอย่าไปทะเลาะกับน้องนะน้องไม่มีที่อยู่ เข้าใจเปล่า มีตังเข้าใจไหม พี่นำโชคไม่เอาเลย ครับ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 แม่รู้แล้ว บ่นอะไรนักหนา หืม มีตังจะบ่นอะไรนักหนาลูก ไหนบอกสิ หืมเออไปนอนกันไป อืมมามานอนอะไรตรงนี้เออเออมานอนอะไรตรงนี้ โอ้ยทุกคนดูดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยซ่าเนี่ยยังไอแผลหนึ่งนู้นหายแล้ว อันนี้ทายาเดี๋ยวยาทาอีกทุกคนและนางเกาไม่ให้ใส่คอล่าไงมันก็เลยมีปัญหา ซ่า อ้วนแล้วทุกคนคอสร้อยคอตึงแล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่ ใช่ไหมมีเงิน ไปไปนอนหลังบ้านกันได้แล้วไปอยู่หลังบ้านกัน แล้วไม่เอาได้ไง ทุกคำนะเธอเถียงทุกคำนะ อือหือเถียงทุกคำเลยนะ เออ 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 อ่ะแม่จะเก็บรองเท้าแล้ว เอาหลบหลบหลบไม่ต้องมาถูถูไถไถไปจะไปเที่ยวไหนก็ไปแล้วเดี๋ยวกลับมานอนบ้านไป เอาหอนอนตรงนี้เลย แหมมันล้มตัวอย่างเงี้ยมันน่าจะเต็บนะชีวิตนี้มันเนี่ยล้มตึงล้มตึงเนี่ยไม่เคยหาย อืมบน เอาก็แม่ไม่ได้ว่า ว่าไม่ได้เหรอ เดี๋ยวนี้ว่าไม่ได้แล้วเหรอ มีตัง ว่าได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ อืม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  เออ โน่โน่โน่นมีเงินทุกคนเดี๋ยวต้องพาไปทำหมันนะ นางหลงมาทุกคนนางมีเจ้าของนางเป็นแมวที่สวยด้วย แต่นำโชคไม่เอานะทุกคนนำโชคไม่เอาแต่มีมีตังเอามีตังเล่นกับน้อง มีตังเล่นกับน้องแต่นำโชคนี่ขู่ตลอดเลย อ่า เป็นไงทุกคน โอเคนะคะทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของเอ็มด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีทุกคนเฮงๆปังๆนะคะใครทำช่องก็เฮงๆปังๆทุกคนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีจ้ามีเงินหันมาน้ำมีน้ำตังน้ำตัง น้ำตัง มีตังมีเงินมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว อืม